ตอนนี้อ๊อฟก็เดินทางมาฮอดร้านหนองนาบัวแล้วนะครับ เดี๋ยวสิเป็นจั่งใดไปงมกันเลย ครั้งนี้หิ้วกันไปไม่ได้มาแบบธรรมดา
แล้วมาแบบไหนเหรอ
เราจะพาทุกคนไปตำไหลบัว อาหารขึ้นชื่อของที่นี่
ตำไหลบัว หิ้วกันไป
พร้อมความฮาเต็มพิกัด ไม่ต้องเกรงใจหน้าตาของเราเลย
เรื่องอย่างนี้
ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันมาทำอะไรที่นี่
นิดนึง ตรงนี้เลย ลองอย่างมึงดูน้ำลึกบ่
ต่อไปเฮาก็สิไปงมไหลบัวนะครับ
ฉันมาทำอะไรที่นี่
หิ้วกันไปเที่ยวไหนดี